สวัสดีครับ ผมเชฟออฟนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ Puratos Thailand นะครับ วันนี้นะครับผมมีเมนูมาแนะนำนำเสนอนะครับ ชื่อเมนูว่า Soft Sourdough Mix Fruit ครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ product ที่มาใช้ในเมนูนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ตัวของ O-tentic Durum นะครับ ก็คือ sourdough สำเร็จรูปนะครับ ในรูปแบบผงนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ตัวของ O-tentic นะครับ จะมีเอกลักษณ์นะครับ ในตัวของเขานะครับ จะมีความ creamy มีความเข้มข้นของกลิ่นไหม้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ ในการใช้งาน O-tentic Durum นะครับ ส่วนสี่ผสมอยู่ สี่ อย่างนะครับ ก็คือแป้งนะครับ ตัว O-tentic Durum นะครับ น้ำนะครับ แล้วก็เกลือนะครับ จะทำให้เราได้ขนมปังที่ทำมาจาก sourdough นะครับ product ถัดมานะครับ ก็คือตัว Coverlux Dark นะครับ Coverlux Dark นะครับ จะมีลักษณะสีที่เข้มข้นนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ วันนี้นะครับผมจะนำมาใช้ในการเคลือบของตัวขนมปังนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ ว่าผมจะมาใช้ในลักษณะไหนนะครับ หลังจากที่เราเตรียมส่วนผสมพร้อมแล้วนะครับ เราจะเอาส่วนผสมทุกอย่างนะครับ ลงไปตีในหม้อตีกันนะครับ อย่างแรกนะครับ แป้งขนมปังครับ หนึ่งพัน กรัมครับ อย่างที่สองนะครับ O-tentic Durum ครับ สี่สิบ กรัม น้ำตาลลงไปด้วยนะครับ แปดสิบ กรัมครับ เกลือครับ ยี่สิบ กรัมครับ แล้วก็เนยสดครับ แปดสิบ กรัมครับ อย่างสุดท้ายครับ น้ำเปล่าครับ หกร้อยห้าสิบ กรัมครับ เราสามารถใส่ทุกอย่างพร้อมกันได้เลยครับ วันนี้นะครับ เราจะตีด้วยความเร็วช้า สาม นาที ความเร็วเร็ว เจ็ด นาทีนะครับ ครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เรามาเช็คอุณหภูมิโดของเรานะครับ ตอนนี้นะครับ อุณหภูมิโดของเรานะครับ มีอุณหภูมิที่ ยี่สิบแปด องศาขึ้นแล้วนะครับ หลังจากที่อุณหภูมิโดของเราได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อขนมปังของเรากันนะครับ จะมีความเป็นฟิล์มบางนะครับ ตอนนี้ขนมปังเราก็ได้ที่แล้วครับ หลังจากที่เราตีส่วนผสมเข้ากันได้ดีแล้วนะครับ เราจะได้ลักษณะโดเป็นอย่างนี้นะครับ โดแป้งของเรานะครับ เอกลักษณ์จะมีกลิ่นของตัว O-tentic ออกมาเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะทำการแบ่งแป้งของเรานะครับ ด้วยน้ำหนัก สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ วันนี้เราจะทำขนมปังในลักษณะชิ้นใหญ่นะครับ เราเลยแบ่งแป้งโดชิ้นใหญ่นะ แบ่งน้ำหนักแป้งของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะทำการพักแป้งของเรานะครับ ไว้อีกรอบนะครับ เราจะจัดทรงแป้งของเราไว้นะครับ เพื่อทำการขึ้นทรงที่ง่ายขึ้นนะครับ ครับทำการม้วนเพื่อการพักแป้งไว้ก่อนนะครับ หลังจากที่เราพักแป้งนะครับ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะครับ แป้งของเรานะครับ จะมีความขึ้นฟูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นทรงขนมปังของเรากันนะครับ เราจะใช้ไม้รีดที่รีดลงไปตรงกลางนะครับ เรารีดขึ้นรีดลงนะครับ เพื่อให้ขนมปังยืดตัวง่ายนะครับ เราจะได้ขนมปังที่มีลักษณะ ทรงสี่เหลี่ยมนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะนำ mix fruit นะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ ผมจะใส่ทั้งลูกเกดดำลูกเกดเหลือง ผิวส้มนะครับ เอาผลไม้ mix fruit ลงบนขนมปังนะครับ เราสามารถกดเขานะครับ ให้ติดกับตัวขนมปังเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการม้วนกันนะครับ เราม้วนเขาจากบนลงล่างนะครับ สามารถม้วนเขาเข้าหากันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราม้วนเขาเข้าหากันนะครับ ลักษณะของขนมจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราม้วนตัว mix fruit กับขนมปังเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะพักเขาไว้เป็นเวลาอีก สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีนะครับ เพื่อทำการ twist เขานะครับ หลังจากที่เราพักขนมปังของเราไว้นะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการขึ้นรูปเขานะครับ ผมจะนำมาใส่ในโมของขนมปังที่มีลักษณะนี้นะครับ ครับ ผมจะใช้มีดผ่าลงไปเลยครับ ตรงกลางแบ่งครึ่งนะครับ ซ้ายขวานะครับทำการผ่าลงไปเลยนะครับ เราผ่าครึ่งของขนมปังเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราจะได้ขนมปังด้านในนะครับ มีสีสันของ mix fruit นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ twist เขาเข้าหากันนะครับ ครับ การพันนะครับ ซ้ายทับขวา ขวาทับซ้ายได้เลยนะครับ เหมือนการพันเปียปกติเลยครับ เราจับหัวท้ายเขาให้ติดกันนะครับ เนี่ยครับ เราจะได้ลักษณะของการพันเข้าหากันนะครับ หลังจากเราพันเขาเรียบร้อยนะครับ เราจะจับหัวกระท้ายเขานะครับ มาติดกันนะครับ เพื่อนำใส่พิมพ์นะครับ เราก็จะได้ลักษณะของขนมที่มีรูตรงกลางนะครับ และมีผลไม้อยู่ด้านในนะครับ ครับ เรานำมาใส่พิมพ์นะครับ นี่ครับ วางใส่ลงไปเลยครับ จะได้ขนมในลักษณะนี้นะครับ ครับ เรานำขนมปังใส่พิมพ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำเข้าตู้หมักกันนะครับ วันนี้นะครับ ผมแนะนำที่ใช้อุณหภูมิในการหมักนะครับ สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศานะครับ ใช้เวลาประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นาทีนะครับ ขนมปังเรานะครับ ผ่านไปเป็นเวลา เจ็ดสิบ นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าความฟูของขนมปังเรานะครับ ขนาดไหนนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้นะครับ ขนมปังของเรามีการขึ้นฟูถึง สาม เท่าตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราสามารถนำขนมปังเราเข้าอบได้เลยนะครับ ไฟที่ผมแนะนำในการอบนะครับ เป็นไฟด้านบน สองร้อยสามสิบ นะครับ ด้านล่าง สองร้อยยี่สิบ นะครับ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะครับ ครับ หลังจากที่เรานำขนมปังนะครับ ออกจากพิมพ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพักขนมปังของเรานะครับ ไว้ให้เย็นนะครับ เพื่อทำการ dip ช็อกโกแลตนะครับ ส่วนตัวช็อกโกแลต compound ของเรานะครับ เราจะนำเขานะครับไป warm ไว้ก่อนนะครับ ลักษณะของช็อกโกแลตนะครับ จะมีความเหลว นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราจะนำถั่วอัลมอนด์สไลด์นะครับ ผสมลงไปในตัวช็อกโกแลต compound นะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ทำการผสมไว้นะครับเนี่ยครับลักษณะของตัวช็อกโกแลตนะครับ จะมีเมล็ดถั่วอยู่ในนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ dip ลงไปนะครับ จุ่มเขาลงไปจากด้านล่างนะครับ แล้วกดลงไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ทำการ dip ไปแล้วนะครับเนี่ยครับ ปาดตัวช็อกโกแลตของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาพักเขาไว้ให้เย็นนะครับ ให้ช็อกโกแลตเซ็ตตัวนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะทำการเคลือบเขาด้านบนนะครับ ด้วยตัวเจลใสนะครับ ตัวเนโมพัทนะครับ เราสามารถทาเขาด้านบนได้เลยนะครับ ตัวขนมปังเรานะครับ จะได้มีความเงางามขึ้นมานะครับ สังเกตดูนะครับ ขนมปังที่โดนทาเจลใสนะครับ จะมีความเงาขึ้นมานะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ทาด้านบนของขนมปังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รูปแบบที่ผมทำให้ดูนะครับ จะเป็นลักษณะไซส์ใหญ่นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ที่มีพิมพ์ลักษณะเล็กนะครับ ก็สามารถทำในรูปแบบชิ้นเล็กลงมาได้นะครับ หรือว่าท่านผู้ชมมีไอเดียอย่างอื่นนะครับ วันนี้นะครับผมก็นำเสนอโดยการใช้ลูกเกดนะครับ ใช้คัสตาร์ดครีมนะครับ สามารถทำ soft sourdough raisin คัสตาร์ดก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่านะครับท่านผู้ชมนะครับจะได้ไอเดียนะครับไปสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆนะครับ ยังไงผมก็ขอฝากติดตาม Facebook Puratos Thailand ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ